Formula 1 สนามที่ 19 USA กลางปี แม็กร่วมลุ้นแชมป์เต็มตัวตอนนี้ McLaren ทำเล่นไม่ได้แล้วนะครับเพื่อนๆ เปิดสนามมาแบบเคลียร์ๆพื้น track ร้อนๆเลยครับ ตามสไตล์ออสตินเมืองคาวบอย maxverstappen ออกตัวมากับตำแหน่ง pole position อีกแล้วสนามนี้ทำผลงานได้ดีต่อเนื่องมากๆ ช่วงนี้เก็บเรียบทุกสนามจริงๆ ผ่านโค้งแรกอันดับดราม่าทันทีแม็กยืดระยะออกไปแบบรวดเร็ว ปัญหาใหญ่เกิดกับ McLaren ทันทีเมื่อ Ferrari มาคั่นกลางระหว่าง 2 คันเลยครับทั้งนอริสและออสการ์ทำให้ McLaren ทำงานลำบากขึ้นพอสมควร ยังไม่พ้นรอบแรกอเล็กซ์อัลบอนหลานยายน้อยของเราซวยซ้ำซวยซ้อนจากวัน qualifying ไม่พอ ดันไปสะกิดกับคู่แข่งรถหมุนไปหนึ่งรอบทำให้เสียจังหวะและเสียอารมณ์มากๆนะครับ ช่วงนี้สายสิญยายไม่ทำงานเลยครับลำบากจริงๆทุกคน มาถึงอีกจังหวะของไซพุ่ง dive bomb ใส่แบร์แมนแบบเก๋าๆไม่แน่จริงทำไม่ได้นะครับ จังหวะนี้เท่มาก พูดยังไม่ทันขาดคำหลังจาก dive bomb ใส่แบร์แมนกะจะทำใส่แอนโตเนลลี่อีกคน แต่เด็กมหัศจรรย์คนนี้ไม่ได้จะยอมง่ายๆอยู่แล้ว รถหมุนไปหนึ่งที ส่วนไซส์รถมีปัญหาต้อง DNF ออกไปตามระเบียบน่าเสียดายจริงๆ แล้วแอนโตเนลลี่เสียจังหวะพร้อมอุทานแน่นๆนานๆทีจะเห็นน้องของขึ้นนะทุกคนไม่ได้เห็นกันง่ายๆนะครับ มาถึงรอบที่ 15 จังหวะโชว์เทพของเลอแคลร์นานๆทีจะเห็น Ferrari โชว์ของในฤดูกาลนี้นะ เลอแคลร์โชว์เทคนิค defensive driving ระดับเทพใส่นอริสนะครับ จัดการจังหวะได้ดีมากๆ ไม่ว่านอริสจะเข้าด้วยเทคนิคไหน เลอแคลร์กันอยู่หมดเลยครับ เป็นกำไรกับคนดูอย่างเรามากๆ ด้วยศักยภาพของรถและยางของเลอแคลร์ที่เป็นยาง soft แต่นอริสใช้ยาง medium อุณหภูมิ track ร้อนสุดๆทำให้ยาง soft ไปไวมากๆ เลอแคลร์เสียอันดับไปในรอบที่ 21 นะครับทำเต็มที่แล้วจริงๆ ขอชื่นชมเลย มันกันต่อเนื่องรอบที่ 22 เมื่อ Ferrari ต้องปะทะกันเอง แน่นอนครับนี่คือการแข่งรถแฮมิลตันพยายามแย่งอันดับจากเลอแคลร์แต่ทีมเรียกให้เลอแคลร์เข้าไปเปลี่ยนยางก่อน กลัวว่าจะปะทะไงเดี๋ยวแบบมาปะทะกันอีกเรียกเขามาเปลี่ยนยางก่อน ถือว่า Ferrari จัดการจังหวะได้ดีมากๆนะครับ รอบที่ 35 ยูกิโชว์ skill เบรกพ่อเบรกแม่เบรกแบบหัวทิ่มใส่แบร์แมนจนรถหมุนไปหนึ่งที พร้อมขับต่อแบบชิวๆเป็นจังหวะที่น่าหวาดเสียวแต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นลุยกันต่อได้นะครับ รอบที่ 51 นอริสและเลอแคร์คู่เดือดอีกแล้วเจอกันที่โค้งแรกเลอแคร์ใช้เทคนิค switchback แบบหล่อๆเลยครับเพื่อนๆเพราะเขาเองรู้ว่ารถสู้ได้ยากในสถานการณ์ตอนนี้ แต่สุดท้ายก็เสียอันดับไปกลาง track อยู่ดีนะครับเนี่ยบางคนสงสัยแล้วทำไมไม่พูดถึง maxverstappen เลยมันหายไปไหนใช่ไหมทุกคน กล้องจับพี่แกแค่ 5 ครั้งถ้วนครับสนามนี้ขับนำคนอื่นเหมือนมาเช่าสนามซ้อมอะเอาจริงๆ จบไปเป็นที่เรียบร้อยอันดับที่ 1 นะครับ ตามมาด้วยนอริสอันดับที่ 2 คะแนนตามกันเนียนๆและอันดับที่ 3 สุดหล่อขวัญใจสาวไทยใจบางเลอแคลร์พา Ferrari ขึ้นโพเดียมจนได้สำหรับสนามนี้ยินดีกับสาวก Ferrari ด้วยนะครับสนามนี้เลอแคลร์ขับดีจริงๆทุกคน ตารางคะแนนรวมตอนนี้ออสการ์อยู่อันดับที่ 1 นอริสอยู่อันดับที่ 2 แต่ที่มันสนุกคือแม็กซ์ตีตื้นขึ้นมาเหลือ 40 คะแนนแล้วร่วมลุ้นแชมป์เต็มระบบแล้วครับตอนนี้กำไรคนดูแบบเราเน้นๆที่จะได้เห็น 3 คนชิงแชมป์กันในปีเดียวเลยนะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับคาดเดาอะไรไม่ได้เลยปีนี้ เรียกว่าไม่กล้าคาดเดาเลยดีกว่ากลัวโดนหักปากกาเซียนจริงๆนะแล้วเพื่อนๆเลยครับมีความคิดเห็นยังไงกับแต่ละจังหวะของสนามนี้ลองมาแชร์กันได้นะครับเพื่อนๆ